ก่อนที่จะเป็นโรคไตนะคะ มันไม่ใช่การทานเค็มอย่างเดียว โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวาน ส่วนใหญ่ก็จะมีการทานยา จะเข้าใจว่าคนที่เป็นโรคไตจะต้องเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมในการชอบทานเค็มเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วอาจจะใช่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ในความเป็นจริงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะลืมมองนั่นก็คือเรื่องของภาวะโรคต่างๆนะคะ ที่เราเป็นโรคประจำตัวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวาน ซึ่งโรคเหล่านี้นะคะ โรคเหล่านี้ 3 โรคนี้ยอดฮิต top hit เนี่ยนะคะ จะเป็นโรคที่หลายๆท่านนะคะ เป็นและไม่สามารถที่จะคุมได้ด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่ก็มีการทานยาและต้องมีการปรับพฤติกรรม แต่หลายๆครั้งเราพบว่ามีการทานยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เยอะๆ ต่อเนื่องทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอ การที่เราทานยาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ หมายความว่าร่างกายของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกดูแลโดยจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นในเลือดเราแทนที่จะมีน้ำตาลน้อยลง ก็กลับมีน้ำตาลมากขึ้น จึงต้องใช้ยาเข้าไปช่วยดูแล 2 การที่เรามีความดันไขมันสูงหมายความว่าเรายังคงทานอาหารที่มีกลุ่มไขมันความดันสูงเข้าไป จึงทำให้หลอดเลือดต่างๆ แทนที่จะเป็นหลอดเลือดที่สะอาด ไม่มีตะกรันหรือไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆก็ตามเนี่ย ก็มีขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าหลอดเลือดเราอักเสบก็จะทำให้หลอดเลือดเรา เกิดการแข็งตัวพอหลอดเลือดเราเกิดการแข็งตัวนะคะ ก็จะทำให้ในส่วนของการยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็จะลดน้อยลงนะคะ โอกาสที่เราจะเสี่ยงไปในเรื่องของหลอดเลือดตีบตันแตกนะคะ ก็สามารถได้เช่นเดียวกัน